สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ กับอิทธิพลของดาวพระเสาร์พักองศา ระหว่างวันที่ 6 มิถุนายน ถึงวันที่ 10 ตุลาคมของปี 2565 นี้นะคะ เป็นเวลาโดยประมาณ 4 เดือนค่ะ ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีกุมกันบ้างนะคะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กัน เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีกุมกันสักนิดนึงก่อนค่ะ ราศีกุมนั้นถือเป็นราศีปลายธาตุลมนะคะ โดยมีดาวพระราหู ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเป็นดาวประจำตัวค่ะ ชาวราศีกุมนั้นจึงมีบุคลิกแคล่วคล่องว่องไวนะคะ แล้วก็มีความเฉลียวฉลาดทันคน จับผิดเก่ง ช่างสังเกต ปฏิภาณไหวพริบดีค่ะ ชอบการเรียนรู้ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดี เป็นคนสนุกสนานร่าเริง เจ้าชู้มีเสน่ห์ มนุษยสัมพันธ์ดีค่ะ เอาพวกเอาพ้อง ใจคอกว้างขวาง จิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นพวกสายเปย์ รักใครก็รักจริงนะคะ รักแรง เกลียดแรง ขี้หึง เป็นคนเปิดเผยตรงไปตรงมาค่ะ ทำอะไรก็จะเอาจริงเอาจังถึงขั้นหลงไหลทุ่มเทเลยนะคะ แต่สักพักก็จะเบื่อ แล้วก็ไปหลงไหลกับสิ่งอื่นต่อไปค่ะ จึงทำให้ชาวราศีกุมนั้น มักมีพรสวรรค์ที่ดีค่ะ หยิบจับทำอะไรได้หลากหลาย และมักเป็นพวกที่มี sixth sense ดีนะคะ คาดการอะไรก็ค่อนข้างแม่นยำ ฝันแม่น มักสนใจในศาสตร์ลี้ลับเร้นลับ เช่น สนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ ไสยศาสตร์ เวทมนต์คาถา หรือว่าการทำสมาธิค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงกันที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า โดยประมาณ 4 เดือนต่อจากนี้นะคะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 10 ตุลาคมนี้ค่ะ ที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศาในเรือนราศีมังกรนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ โดยอิทธิพลของดาวพระเคราะห์ที่พักองศานั้น จะหมายถึงพลังงานของดวงดาว จะถูกดึงรั้งสวนกระแสการเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ หรือเราเรียกว่าการถอยหลังนั่นเองค่ะ หรือว่าหากเราต้องการจะฝืนกำลังของดวงดาวให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ เราก็จะต้องใช้กำลังบังคับขู่เข็นกันเลยละค่ะ ซึ่งก็จะไม่เป็นผลดีนักนะคะ และในระยะที่ดวงดาวพักองศานั้น เราควรจะปล่อยให้เป็นไปตามกระแสของดวงดาวเลยค่ะ นั่นก็คือการชะลอตัว การรอคอย การพักผ่อน การย้อนกลับ การใคร่ครวญไตร่ตรอง การทำซ้ำ การตอกย้ำความคิด การเก็บกวาดสิ่งที่รกรุงรัง รวมไปจนถึงการกลับคืนสู่ถิ่นฐานเดิมค่ะ โดยดาวพระเสาร์นั้นก็มีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า โทษทุกข์ให้ทายเสา เมื่อดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศานะคะ จึงมีแนวโน้มทำให้โจรผู้ร้ายชุกชุมมากขึ้นค่ะ รวมไปจนถึงอาจเกิดความเสียหายกับชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนได้ง่ายขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศีกุม ดาวพระเสาร์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศค่ะ ซึ่งเรือนวินาศนั้นก็หมายถึงพลังจิต สิ่งลี้ลับเร้นลับ การปิดบังซ่อนเร้น สิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน ศัตรูในที่ลับ การถูกแทงข้างหลัง หรือการถูกเลื่อยขาเก้าอี้นะคะ หมายถึงความล้มเหลว ความผิดหวัง ปัญหาเฉพาะหน้า เล่ห์เหลี่ยม อุบายที่หลอกลวง ปฏิภาณไหวพริบ การถูกจองจำ รวมไปจนถึงการถูกโจรกรรมค่ะ และเมื่อดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศานะคะ ก็อาจจะส่งผลให้เรื่องดังกล่าวข้างต้นที่กล่าวมา เกิดปัญหาขึ้นกับชาวราศีกุมได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ท่านที่เคยมีจิตใจที่เข้มแข็ง เคยมีพลังจิตที่แกร่งกล้า ก็กลายเป็นว่าอ่อนล้าหมดกำลัง บางท่านอาจจะมีศัตรูลับๆที่ไม่เปิดเผยตัวตน จ้องจะเล่นงานท่านอยู่ ในลักษณะของการเข้ามาแทงข้างหลังนะคะ บางท่านก็อาจจะถูกขุดคุ้ยบางสิ่ง เพื่อหวังจะทำลายชื่อเสียง หรือบางท่านมีความลับที่ต้องการจะปกปิดเอาไว้ แต่ในช่วงนี้ความลับนั้นอาจจะถูกขุดคุ้ยหรือว่าถูกเปิดเผยค่ะ และบางท่านอาจจะหมายถึงถูกกลอุบายเล่ห์เหลี่ยมล่อลวงให้หลงเชื่อนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาเฉพาะหน้าให้ต้องแก้ไขอยู่บ่อยครั้งค่ะ โดยในช่วงนี้นะคะ ท่านควรยึดหลักสุภาษิตที่ว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเองค่ะ โดยการไว้ใจคนอื่นง่ายเกินไปในช่วง 4 เดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นปัญหาทำให้ท่านเดือดร้อนในภายหลังได้ค่ะ และในช่วงที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศานะคะ ขโมยขโจรจะชุกชุมมากขึ้นค่ะ ท่านควรจะดูแลล็อกประตูรั้วประตูบ้านให้ดีนะคะ รวมไปจนถึงทรัพย์สินสิ่งของมีค่า ที่มีอยู่ก็ควรจะต้องดูแลให้ดีค่ะ ขับรถขับราไปไหนนะคะ ก็ควรจะล็อกรถอย่างสม่ำเสมอเพื่อความปลอดภัยของท่านนั่นเองค่ะ และสำหรับท่านที่ต้องการเสนอผลงานหรือว่าโครงการใดๆในช่วง 4 เดือนนี้นะคะ แนะนำว่าควรชะลอตัวเอาไว้ก่อนค่ะ อีกทั้งผู้ที่ต้องการลงทุนและต้องใช้เงินจำนวนมากนะคะ รวมไปจนถึงการขยับขยายกิจการ ท่านควรจะคิดไตร่ตรองให้รอบคอบเป็นพิเศษค่ะ โดยครูโหรท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า เมื่อดาวพระเคราะห์ใหญ่พักองศา เราควรจะงดริเริ่มโครงการใหญ่ๆออกไปก่อนค่ะ อีกทั้งเมื่อดาวพระเสาร์พักองศา หากเราจะทำอะไร เราควรคิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนลงมือทำค่ะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดนะคะ และหากมีสิ่งที่ค้างในช่วงก่อนหน้า ในช่วงนี้ก็สามารถนำมาสานต่อ เพื่อทำให้สำเร็จได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ท่านที่มีสินค้าค้างสต็อก ก็สามารถนำออกมาขายเพื่อสร้างกระแสเงินสดให้กับกิจการของท่านได้ค่ะ ส่วนท่านที่กำลังตัดสินใจว่าจะกลับไปยังถิ่นฐานบ้านเกิดเดิมดีหรือไม่นะคะ ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาเหมาะสมที่จะกลับค่ะ ส่วนท่านที่ได้เลิกร้างกับคนรักไปแล้วนะคะ และอยากย้อนกลับมาคืนดีกัน ในช่วงนี้ถือว่าง้อแล้วก็หวังผลได้นะคะ และจะมีข้อดีเป็นพิเศษค่ะสำหรับชาวราศีกุมบางท่านนะคะ ที่มีดาวพระเสาร์พักองศาในพื้นดวงกำเนิดเดิมค่ะ ซึ่งท่านจะทราบได้จากการผูกดวงนะคะ โดยท่านสามารถเข้าไปผูกดวงได้เองฟรีเลยค่ะ ที่เว็บไซต์พยากรณ์ .com นะคะ ซึ่งในส่วนของเว็บไซต์พยากรณ์ .com นั้น เดี๋ยวอาจารย์กบจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ โดยท่านเลือกเข้าไปกดที่สามเหลี่ยมเล็กๆด้านขวามือก็จะปรากฏรายละเอียดขึ้นมาค่ะ และให้ท่านเลือกใช้วิธีการผูกดวงแบบสุริยญาตนะคะ และให้ท่านดูในรายละเอียดของดาวพระเสาร์ค่ะ หากในบรรทัดของดาวพระเสาร์นั้นมีตัวอักษรย่อพอพานแสดงอยู่นะคะ แสดงว่าท่านมีดาวพระเสาร์ในพื้นดวงกำเนิดพักองศานั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีสำหรับท่านเลยนะคะ โดยในวันที่ 6 มิถุนายนถึงวันที่ 10 ตุลาคมนี้ เป็นเวลาโดยประมาณ 4 เดือนค่ะ ว่าสิ่งที่ท่านปรารถนานั้นจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสำเร็จในเรื่องของกิจกรรมการงานสำเร็จในเรื่องของเงินเงินทองทอง ท่านที่ทำการซื้อขายบ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรือว่าที่ดินหรือว่ารถยนต์ รวมไปจนถึงเรื่องอื่นๆเลยนะคะ ที่ปรารถนา ก็มีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยละค่ะ ส่วนในเรื่องของการที่จะถูกแทงข้างหลังนะคะ หรือว่าในเรื่องของการถูกเลื่อยขาเก้าอี้ ก็จะกลับกลายเป็นได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ไปค่ะ และท่านที่ทำงานลับๆ หรือว่าทำงานที่ต้องปกปิดปิดบังซ่อนเร้นนะคะ เช่นงานสีเทาๆค่ะ ในช่วงนี้นะคะ งานดังกล่าวก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ส่วนท่านที่ทำงานแล้วก็มีปัญหาเฉพาะหน้าเข้ามาให้แก้ไขนะคะ ปัญหานั้นก็จะกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่ท่านแก้ไขแล้ว กลับเป็นสร้างผลประโยชน์และสิ่งตอบแทนให้ท่านได้อย่างงดงามเลยล่ะค่ะ แม้กระทั่งจิตใจที่ดูอ่อนล้านะคะ ท่านก็จะเข้าหาที่ยึดเหนี่ยว เช่น อาจจะเข้าหาในเรื่องของการทำบุญสุนทาน การสวดมนต์ การถือศีลปฏิบัติธรรม หรือการประกอบศาสนกิจตามหลักศาสนา หรืออาจจะเป็นตามหลักความเชื่อของแต่ละศาสนานะคะ จนเกิดเป็นพลังจิตที่แข็งแกร่ง และบางท่านอาจจะหมายถึงการเชื่อมต่อกับสิ่งลี้ลับเร้นลับได้เลยทีเดียวละค่ะ โดยการทำนายดวงของอาจารย์กบนี้นะคะ ถือเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% นะคะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้นก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่า ดาวพระเสาร์ที่เดินโคจรพักองศา ระหว่างวันที่ 6 มิถุนายนถึงวันที่ 10 ตุลาคมนี้นะคะ จะให้คุณหรือว่าให้โทษกับดวงชะตามากน้อยเพียงใด ท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านค่ะ หรือว่าจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างค่ะ หลวงปู่ล่าท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าบุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะ ช่วงไหนที่ดวงเราไม่ดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับมากจนเกินไปค่ะ และในช่วงไหนที่ดวงเราดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ โดยการทำบุญนั้นไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนานะคะ ล้วนเป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้นเลย โดยอาจารย์กบก็จะขอแนะนำเพิ่มเติมในช่วง 4 เดือนถัดจากนี้นะคะ ที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศา โดยครูบาอาจารย์ท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า ในปีใดก็ตามที่ดาวพระเสาร์เดินจรเสียกับดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการพักองศา เป็นกาลกินีตามหลักทักษา หรือว่าเดินจรในเรือนให้โทษกับดวงชะตานะคะ ก็จะนิยมทำบุญแก้เคล็ดดาวพระเสาร์ค่ะ โดยการทำบุญเกี่ยวข้องกับศพนะคะ เช่น ทำบุญกับเมรุเผาศพ ผ้าห่อศพ โลงศพ หรือว่าทำบุญกับศพไร้ญาติค่ะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ ขอให้ท่านมีบุญคุ้มรักษา มีเทวดาคุ้มครอง ให้ผีสางปกป้อง ให้รอดพ้นจากโพยภัย และท่านจะหยิบจับทำอะไรก็ขอให้สำเร็จได้โดยง่ายค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีกุมนั้น โชคดีมีความสุขนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะคะ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินรับจองคิวให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ